เมื่อวานเพิ่นก็อัน ขุขันธ์เฮาเนี่ย นี่วัด
อืม
พุทธเนียมนี่ก็ มีหลายที่กัน
โอ้
ที่นี่ละ แต่ว่า
อืม ปกติ ข้างในโกศมันมีอย่างไหน
ก็มีหยังก็มีพวก มันมีสว่านเจาะเด้
อืม
มีสว่านเจาะ
มีร่องรอยสว่านใช่ไหมครับ
7 8 9 11 12นี่ยังอยู่นี่ ยังบ่ทันเอาเก็บ
อืม
ไปดิ
หมายถึงโจรเอาไป
ไอ้ผ้าขาวที่เพิ่นห่อโกศเอาไว้
ครับ
มันก็แกะเอาไปอันไหนดีมันเอาไปอันไหนบ่ดีมันก็บ่เอาไป
หมายถึงโจรเนี่ยบ่ อืม
มันเป็นจริง ทั้งนั้นแต่ว่าโกศอันไหนดีมันก็เอาไปอยู่ อันไหนก็อันแหละ
เบื้องต้น วัดละแวกนี้ก็โดนกันเยอะใช่ไหมฮะหรือว่ายังไง
ก็แต่ก่อนวัดทางปูนทางบ้านน้องกาดวัดหลวงพ่อแสวง
ครับ
วัดป่านั่น อันโดนแล้วละอันนั้น
อืมก็เคยโดน
ครับ
แต่ว่า
อันนี้ก็ บ่นึกว่ามันมาหอดเนาะ
อืม
นี่แหละกำลังมา ยอมคือกัน
เบื้องต้นหลวงพ่อคิดว่ามันจะเอาไปทำอะไร ในความ
เธอยัง
คิดความในความคิดส่วนตัวครับ
ก็เพราะว่าโกศบางต้นหลายโกศมันยังเหลืออยู่นะ
ครับ
แต่ผ้าขาวที่ห่อโกศนี่เอามันเอาไปด้วย
อืม
มันต้องมีเอาไป น่าจะมันจะมีทำอะไรสักอย่างนะ
เกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางของขลังวันนี้ น่าจะประมาณไหมครับ
นั่นแหละน่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม
คือมันเอาหลายที่
อืม หลวงพ่อคิดว่ามันจะเป็นคนในพื้นที่หรือว่าคนนอกพื้นที่มาก่อเหตุแบบนี้คิดว่า
ก็น่าจะอาจจะมีในพื้นที่ด้วยนะ
อืม
มันรวมกัน
ข้างนอกพื้นที่ในพื้นที่
มันรวมมือกัน นั่นแหละมันจะรวมกันคือมันไม่ใช่ว่ามัน
อืม
เพราะแต่นอกนะมันจะมีในด้วยนะมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
อืม ที่จะรู้จุดเนาะคือ
มันประเมินค่าไม่ได้ด้วยไง เพราะสิ่งเหล่านี้มันยังไง
มันเป็นคุณค่าทางจิตใจ
ครับ
เบื้องต้นตัวนี้ก็โดนไปประมาณ20เท่านั้น
24
24กว่าที่โดนไปแล้วก็ วัดรอบๆนี้ก็โดนไปด้วยใช่ไหมหลวงพ่อครับ
ครับ วัดบ้านพุทธเนียมนี่ก็ยังโดนเหมือนกัน
หลวงพ่อมีอะไรจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือเจ้าที่ตำรวจ อะไรบ้างไหมครับ
ก็อยากเน้นให้เจ้าหน้าที่ติดตามเอาผู้กระทำผิดให้ได้ ไม่อยากให้ ทำไปอีก อยากให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปอีก
อืม
ก็อยากทราบว่าเอาไปทำอะไร สิ่งเหล่านี้ ทำให้ประชาชนเขาเดือดร้อน ทรัพย์สินของเขา และเดือดร้อนทั้งพระด้วย ผู้ที่อยู่ในวัด
โอเค